ครับผมก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโออธิบาย Speckle นะครับการใช้งานเบื้องต้นเนาะก็จะไม่ได้ลงลึกไปในขั้น Advanced นะครับผมก็จะเป็นการเหมือนกับแนะนำให้รู้จักเนาะว่าอันนี้มันคืออะไรแล้วก็ใช้งานเบื้องต้นยังไงนะเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปลองดูกันได้นะครับ ก็Speckle นะครับมันคือ Collaborative Data Hub นะที่เป็นสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องมือ AEC ของเราได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Revit Rhino SketchUp ETABS อะไรอีกมากมายเยอะเนาะ Blender อะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นเหมือนกับเป็น Data Hub นะที่เชื่อมต่อกับเครื่องมือต่างๆนะครับผม ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นฮับข้อมูลนะสำหรับการทำงานร่วมกันที่เชื่อมกับเครื่องมือด้านสถาปัตยกรรมวิศวกรรมและการก่อสร้างนะครับของคุณเนาะคือว่า เป็นฮับของข้อมูลนะครับผม ทีนี้ถามว่าทำไมนะเขาทำ Speckle กันขึ้นมาทำไมเนาะจริงๆมันก็เอามาเพื่อแก้ปัญหานะครับ ที่บางทีเราทำงานในเนี้ยในอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเราเป็นสถาปนิกเป็นวิศวะเราทำงานไปทุกวันทุกวันเนี่ยบางทีเราเคยชินกับปัญหาหมายถึงว่าเราอยู่กับปัญหามาจนชินใช่ไหมเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เอามาเพื่อแก้ปัญหาที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาก็ได้ด้วยซ้ำเนาะอย่างแรกก็คือเรื่องของ interoperability นะครับก็คือเรื่องของการเชื่อมข้อมูลและเปลี่ยนข้อมูลกันเนาะก็คือลองนึกถึงว่าเวลาเราทำงานเนี่ยสมมติเราเขียนแบบนะไม่ว่าจะเป็นเขียนแบบสถาปัตย์เขียนแบบวิศวะเขียนแบบอะไรก็ตามนะครับผมจริงๆสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเรากำลังสร้างข้อมูลบางอย่างขึ้นมาใช่ไหมข้อมูลของเส้นนะจากจุดนี้เป็นจุดนี้นะเป็นเส้นปะเส้นสีนู้นสีนี้เป็นผนังเป็นอะไรอย่างนี้นะสร้าง floor to floor พวกนี้ก็เป็นข้อมูลใช่ไหมแต่ว่าปัญหาของทุกวันนี้เวลาเราจะส่งถ่ายข้อมูลกันเนี่ยเราทำยังไงนะเราก็ส่งไฟล์กันใช่ไหมบางทีก็ทำเป็น Excel ส่งไป หรือว่าบางทีก็ทำนู่นนี่ส่งกันอะไรเงี้ยคือการส่งถ่ายข้อมูลระหว่างซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากลำบากนะครับผมอย่างเช่นลองนึกถึงเราทำงานใน Rhino จะไปจบใน Revit ทำใน SketchUp เข้า Revit อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ smooth นะครับผมไม่ได้ smooth ใช่ไหมอันนี้คือเป็นปัญหาหนึ่งเนาะในการทำงานของเรานะครับผมอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของ version control ไอเดียนี้เนี่ยเป็นไอเดียจากทางฝั่งของด้าน tech เนาะการเขียนโค้ดอะไรพวกเนี้ยนะไม่ได้เป็นไอเดียจากฝั่งของสถาปัตย์มากนัก แต่ว่าไอเดียมันเป็นอย่างนี้ครับ ลองนึกถึงว่าเวลาเราทำงานเนี่ยแล้วงานก็คืองานสมมติโครงการเนี่ยมันก็คืองานเดิมใช่ป่ะโครงการเดิม แต่แบบอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆนะแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะทีนี้ไอ้แบบที่มัน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีทั้งเวอร์ชันแรกเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เวลาเราทำเนี่ยก็คือบางทีก็คนละไฟล์ใช่ไหม ไฟล์ Final ไฟล์ Prelim อะไรอย่างงี้นะครับ คือมันทำอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่สามารถ track ความเปลี่ยนแปลงหรือว่า track ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละ stage เนาะ แล้วก็คือ บางทีก็ลืมอะไรอย่างงี้นะครับผมเราทั้งนั้นที่มันเป็นงานเดียวกันทั้งนั้นใช่ไหมบางทีเราก็ไม่รู้อันไหนมันเวอร์ชันล่าสุดกันแน่ นะครับบางทีมี 2-3 option อะไรเงี้ย มันก็กระจัดกระจายไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะครับผมซึ่งอันนี้คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะที่เป็นปัญหาในการทำงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ proprietary นะ คือยังไงหมายถึงว่าเวลาเราจะเปิด ข้อมูลนะที่เราทำอย่างที่บอกว่าเราทำข้อมูล นู่นนี่นั่นใช่ไหมเรามีอาคารมีข้อมูลอย่างเงี้ยเนี่ย เราจะเปิดขึ้นมาดูเนี่ยโหเราต้องทำไงต้องมีซอฟต์แวร์ใช่ไหมเราต้องเสียเงินค่าซอฟต์แวร์เพื่อที่จะเปิดไฟล์ ที่มันควรจะเป็นของเรา อะไรอย่างงี้นะครับผมอันนี้ก็คือเขาก็มองว่าเอ้ยมันก็เป็นปัญหาใช่ไหมมันไม่ open อ่ะ มันไม่ open อ่ะนะแล้วก็เครื่องมือก็ไม่ open อีกต่างหากนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็คือเป็น ปัญหาหนึ่งนะนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะทีเนี้ย ตัว Speckle เองเนี่ยก็ทำมาเพื่อแก้ปัญหาอย่างที่ว่าเมื่อกี้แหละนะครับ นะ ก็จริงๆเดี๋ยวในเว็บเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายดูพร้อมกันได้เนาะแต่ว่าหลักๆก็คือว่า โอเคเขาทำมาเพื่อ แก้ปัญหาประมาณนี้เนาะทีเนี้ยเขาประเด็นของเขามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือเรื่องของ connect นะการ connect นะครับผมการเชื่อมกันใช่ไหมอันนี้คือว่าอย่างแรกเลยที่เขามีคือ connector เนาะก็คือตัวเป็น plug-in นะครับที่จะอยู่ในซอฟต์แวร์ต่างๆ เพื่อจะ connect ส่งถ่ายข้อมูล ให้กันและกันนะก็คือเป็น connector อันนี้ก็จะเป็น ประเด็นแรกนะแล้วก็ มี collaborative space นะครับซึ่งก็คือบนเว็บแหละมันเป็นแบบ web base แหละนะที่คนจะมา collaborate กันนะครับผมซึ่ง อันนี้คือหลายคนน่าจะเห็นกันไปแหละเนาะอันนี้คือเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของเขานะครับผมแล้วก็ ตัวนี้คือตัว automate ก็คือว่า เขามีช่องที่เราสามารถที่จะเวลาเราอัปโหลดโมเดลขึ้นไปเนี่ย ให้มัน run script นะเป็น automation อย่างเช่นเอ้ยลองคำนวณ ทำ report ราคาซิคำนวณวัสดุ ออกมาซิหรืออะไรก็ตาม แต่อันนี้เราต้องเขียนโค้ดเองนะ automate เนี่ยเรา ต้องเขียนโค้ดเองนะ ก็อยู่ที่ว่า เราจะ automate อะไร อะไรพวกนี้นะครับผมนะ อย่างในตัวอย่างเนี่ย อันนี้คือเป็นงานของบริษัท อาหรับนะครับผม ถ้าผมดูไม่ผิดนะ อันนี้รูปเนี่ย อันนี้คือรูปจากเว็บเขานะ อันนี้รูปจากเว็บเขา ถ้าผมดูไม่ผิด อันนี้เป็นงานของบริษัทอาหรับ แล้วก็ตัวนี้เขาทำ automate เพื่อเช็คว่าโมเดลเนี่ยมันโอเคไหมที่จะเข้าโปรแกรม ETABS นะครับผมก็คือเช็คคุณภาพของโมเดลนะว่าตรงไหนมันไม่โอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะก่อนที่จะเอาไปเข้า ETABS เป็นต้นนะครับผมแล้วก็ สุดท้ายคือเรื่องของ control your data นะก็คืออย่างที่บอกว่าข้อมูลเนี่ย ถ้าเกิดมันอยู่ใน Speckle เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนเป็นภาษากลาง นะครับ แล้วก็มันก็อยู่ออนไลน์ด้วย นะต่อให้เราไม่มีซอฟต์แวร์เนี่ยเราก็เปิดดูได้ เนาะต่อหรือว่าเราจะใช้ซอฟต์แวร์อื่นเนี่ยดึงข้อมูลลงไปก็ยังได้ นะครับ มันก็คือว่าข้อมูลเป็นของเรานะไม่ได้เป็นของ ไม่ได้ติดอยู่ในแบบซอฟต์แวร์ใดซอฟต์แวร์หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น feature หนึ่งเนาะทีนี้ พูดมานานแล้วถามว่าแล้วทำยังไงนะ จะเริ่มใช้งานเนี่ยทำยังไงใช่ไหม ก็ อย่างแรกนะครับผมก็ต้องมี Account ก่อนนะอย่างแรกคือต้องมี Account นะครับผมก็ไป register ใช่ป่ะเข้าเว็บไปนะครับผมเข้าเว็บไป register เนาะ ก็ พอได้ register ปุ๊บเนี่ย เราก็จะเข้าไปหน้าข้างในของเขาใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันก็จะมี แท็บหนึ่งนะชื่อว่า connector นะครับ อันนี้เราก็ต้องไปดาวน์โหลดนะ connector ว่าเราจะใช้กับซอฟต์แวร์อะไรนะครับ เป็น Revit Rhino SketchUp ETABS AutoCAD Archicad Tekla อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่เลยว่าเราจะอะไรแล้วหลายอันก็ได้นะ ไม่ต้องอันเดียวก็ได้ นะครับผมก็ดาวน์โหลดไปเนาะดาวน์โหลดไปลงในเครื่องเรา นะครับผม จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีตัว Manager นะนี่ถ้าใช้ Windows นะ มันก็จะมีแบบตัว Manager ฝังอยู่ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอย control ว่าเอ้ยเรามี connector อะไรลงอยู่บ้างนะ ต้องอัปเดตไหมอะไรเงี้ย อย่างของผมเนี่ยลง Revit Rhino Grasshopper แล้วก็ Power BI ไว้นะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะนะ แล้วก็ไถๆดูได้ นะครับ กด install อะไรพวกนี้นะ ถ้าเกิด หน้านี้ในเครื่องอ่ะของใครถ้ายังไม่ได้เชื่อม Account อ่ะ มันยังอาจจะยังไม่ขึ้นอย่างนี้นะ เราก็ต้องกดที่ Account เพื่อเชื่อมกับว่าเครื่องเราใช้ Account นี้นะ อะไรเงี้ยนะครับผมนะก็ ลองดูนะครับผม พออย่างอันนี้เดี๋ยวตัวอย่างผมอาจจะเป็น Revit นะครับผมนะ ก็ผมก็ลง connector ของ Revit ใช่ไหม แล้วก็สมมติผมเปิดไฟล์ Revit ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีตัว dock ของ Speckle ขึ้นข้างๆนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้รูปผมแคปมาเนาะ ผมตัดไอ้ข้างบนไป คือมันจะมีribbon ข้างบนเนี่ย ชื่อว่า Speckle อยู่เนาะ แล้วก็ น่าจะกดสักตัวหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วมันจะขึ้นแท็บข้างๆเนี่ยมาให้นะครับ ก็หน้าตาประมาณอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นโหมดแบบอย่างง่ายก็คือว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย กด send ก็คือกดส่งข้อมูลอย่างเดียว นะ คือสมมติเรามีโมเดลงานนี้ใช่ไหมแล้วกดส่งข้อมูลขึ้นไป กด send ขึ้นไป นะครับ มันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งยิ่งโมเดลใหญ่มันก็ยิ่งใช้เวลานะครับ ยิ่งโมเดลใหญ่ยิ่งใช้เวลาก็แป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้กดขึ้นไปปุ๊บ มันก็sending ใช่ไหม ค่อยๆโหลดขึ้นไปนะ พอมันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็บอกว่าให้ดูโมเดลออนไลน์ไหมอะไรเงี้ย หรือว่า add คนอื่นเข้ามาเป็นแบบ collaborator ไหมหรืออะไรอย่างงี้นะครับผม นะเราก็ สามารถกลับไปดูในเว็บนะครับ ที่เป็นตัว เขาเรียกอะไรเดียตัว space ของเราเนี่ย นะครับ มันจะมี dashboard project connector เมื่อกี้ที่เรากด connector ไปใช่ไหมเราก็มาที่ project นะ เราก็จะเห็นหลายโปรเจกต์เลย เอ้ยถ้าเรามีหลายโปรเจกต์อ่ะมันก็จะมีหลายโปรเจกต์ใช่ไหม เราก็จะกดโปรเจกต์เราเข้ามาก็จะเห็นเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะ ซึ่งมันจะมีแท็บ Model Discussion Collaborator Setting อะไรพวกนี้นะ แท็บ Model ก็คือเป็นว่ามันมีโมเดลอะไรบ้างนะครับ Discussion ก็คือว่ามีการเปิดกระทู้มาคอมเมนต์อะไรกันนะ Collaborator คือว่ามีใครร่วมงานกับ เราบ้างเรา add คนเข้ามาเหมือนอารมณ์เหมือนแทนที่จะแชร์ไฟล์ใช่ไหมเราก็ add เขาเข้ามานะครับผมเขาก็สามารถที่จะดึงอันนี้ลงไปได้เนาะ แล้วก็ setting ใช่ไหมอย่างใน setting เนี่ยจะมีเซตว่าอันนี้เป็น private ไหมหรือว่าเป็นแชร์ได้นะ เห็นไหมจะมีแท็บให้เลือก link shareable คือว่าเราสามารถเอาลิงก์เนี่ยส่งให้คนอื่นมาดูได้นะ ถ้าเขามีลิงก์หรือ private ก็คือเฉพาะ collaborator เท่านั้นนะครับ แล้วก็ discussion คือคนที่คอมเมนต์ได้นะ จะเป็นใครก็ได้คอมเมนต์ได้นะ ขอให้มี account หรือว่าจะเป็นเฉพาะ collaborator เท่านั้นถึงจะ คอมเมนต์ได้เนาะหรือจะ delete project นี้ทิ้งก็สุดแล้วแต่นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าในตัว main แล้วเรากดเข้ามาดูในโมเดลเนี่ย นะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมสวิชไปหน้าเว็บผมนะ เพราะมันจะต้องแบบหมุนๆอะไรให้ดูเพื่ออธิบาย นิดหน่อยนะครับผม โอเค ก็อันนี้เนาะ อันนี้เป็นโมเดลจาก Revit ตัวเมื่อกี้นี่แหละนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือหลากหลายเลยนะครับผมฝั่งซ้ายมือนี่นะ ถ้าเกิดใครมันไม่ขึ้นบางทีมันเราไม่ได้เลือกมันจะไม่ขึ้นใช่ไหม ตัวนี้เราก็กดกดได้เนาะ กดอีกทีนึงก็จะซ่อนไป หลักๆเลยเนี่ยถ้าเกิดเรากดคลิกนะครับผม คลิกไปที่ Object เนี่ย มันจะมีบวกบวกอันนี้คือให้คอมเมนต์ได้เนาะแต่ว่าฝั่งขวามือเนี่ยมันก็จะแบบขึ้น ข้อมูลขึ้นมานะ ผมใช้ Revit อันนี้โมเดลจาก Revit เนี่ยข้อมูลมันก็จะเยอะหน่อยนะข้อมูลจะเยอะหน่อย นะครับ อย่างเช่นแบบมีข้อมูล instance อะไรใช่ไหมมี พารามิเตอร์อะไรอยู่ในนี้บ้างนะมันก็จะมีข้อมูลนะขึ้นมาให้ดูนะ type แบบไหนอะไรอย่างนี้ เยอะนะอันนี้เราก็ ลองถ่ายๆดู ถ้าเกิดเราใช้ SketchUp หรือบางที Rhino เนี่ยข้อมูลมันไม่ได้เยอะ ขนาดนี้นะครับผมนะอันนี้ก็ ด้วยความที่มันเป็น Revit ข้อมูลจะเยอะหน่อยนะก็ ทีนี้เนี่ยเรายังสามารถเลือกสมมติ isolate ตรงข้างบนนี้นะ isolate ก็คือแบบ ลองดูแค่อันนี้ตัวเดียวซิอะไรเงี้ยนะหรือเป็น hidden ก็คือซ่อนไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ก็หมุนๆอะไรก็ธรรมดาไม่มีอะไรเนาะ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ตะกี้โมเดลนี้ใช่ไหมเราสามารถที่จะ กดดูอย่างนี้ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะมีตรงนี้ Explorer Selection Explorer นะครับผมนะ ก็ตัวนี้เนี่ย จะเป็นพวกแบบ Object Type ใช่ไหมเช่น อย่างนี้เราจะเห็นข้างในมันจะมีกล่องๆนะบังเราอยู่เนี่ยมันคือ room นะครับผมนะมันคือ room นะ ผมก็ซ่อนไปได้เนี่ยให้มันไปนะเนี่ย นะครับผมอะไรอย่างนี้นะหรือเราจะเลือกแค่บางแบบตรงนี้มันยืดได้เนาะ เราบอกเราเลือกเฉพาะคอลัมน์ใช่แล้วผมบอก isolate คอลัมน์มาดูหน่อยดิ มีเสาอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อะไรเงี้ยนะครับผมอ๋อมีตรงนี้นี่เองอะไรก็วานไปนะครับผมนะ นี่เอาคืนมาเนาะ discussion อันนี้ในกรณีถ้าเกิดมันมีใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับผมนะ อย่างเช่นแบบว่าสมมติผมคอมเมนต์ว่า อะไรดี ขนาด ถูกหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับผม คนอื่นที่เป็น collaborator เนี่ยเขาก็จะเห็น ตรงนี้นะเขาจะเห็นเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดมีใครเข้ามาดูเนาะแล้วมันจะอยู่ใน discussion นี่แหละ มันจะมี reply กันได้นะครับผมมี reply ได้แนบไฟล์ได้ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างโอเคแล้วอ๋อโอเคเข้าใจกันดีแล้วเนี่ยแล้วก็ resolve ก็คือว่าไม่มีประเด็นอะไรแล้วนะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหม discussion ตรงนี้ก็จะหายไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะผมเข้าใจว่ามันยัง ดึง record มาได้นะครับจากหน้าเว็บเนาะมี measure อันนี้เป็นเครื่องมือ measure แล้วก็ วัดระยะก็ไม่มีอะไรอะนะครับผมนะวัดดูซิกี่เมตรอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป นะ view mode นะครับผมเป็น จะเอาโหมด แบบไหนอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ view mode นี้ นะครับ view ตัวนี้ก็คือเป็น view ที่เซฟ เก็บเอาไว้นะครับผม view นี้คือ relate จากใน Revit เนาะแต่ว่าบางทีมันไม่ค่อยตรงนะผมอันนี้ผมใช้ view นะมันไม่ค่อยตรงเนาะ อันนี้คือให้มันฟิตนะครับผมนะกดไปก็คือ ฟิตใช่ไหมแล้วก็ อันนี้คือแบบควบคุมแสงนะจะเอาเงาไหม นะหรือว่าแสงแรงแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะครับผมตำแหน่งดวงอาทิตย์เป็นยังไง นะนี่ก็ เป็นตัวแสงเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็น ISO หรือว่าเป็น Perspective นะครับเป็นตัวนี้นะส่วนตัวนี้ section นะครับผม ก็คือว่าจะมาช่วยดูเรื่องของ ตัด section อะไรก็ว่านไปนะครับผมหรือดูใน อะไรอย่างงี้นะ เป็นต้นนะครับ selection อันนี้ก็อันนี้แต่อันนี้เป็น export ไม่มีอะไรอันนี้มันจะแยกชิ้นส่วนจากกัน นะครับผมเดี๋ยวผมเอา section ออกนะอย่างนี้นะมันก็คือมันแยกชิ้นส่วนจากกัน นะสุดท้ายก็เป็นตัว AI render นะครับผมนะ ซึ่งอันนี้มันก็ต้อง มีเนี่ย มี prompt ใช่ไหม ว่าอ๋อเราอยากจะ render ให้มันเป็นแบบยังไงอะไรอย่างงี้นะครับถ้าใครอยากจะลองดูเนาะเนี่ยตัวนี้นะครับผมอย่างเช่นแบบว่า modern house เดี๋ยวผม ซ่อนนี่กัน ปุ๊บ ปุ๊บ ตึ๊ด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  อ่ะไม่เป็นไร ตอนแรกว่าจะซ่อนอันนี้แต่แป๊บหนึ่งนะครับก็ ไอตัวนี้ใช่ไหมตัว render เราก็มี prompt ใช่ไหม modern house in the wood อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะแล้วก็ กด generate ใช่ไหมมันจริงๆมันต้องมีแบบ จริงๆมันช่วงนี้มันเป็นแบบ beta test นะ แล้วมันก็จะมี limit อยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะนี่ก็ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับให้เวลา นิดหนึ่งอ่ะเนี่ยอะไรอย่างงี้นะก็ได้รูปมาใช่ไหม นะเราก็ดาวน์โหลด เก็บไว้ได้นะครับผมนะก็วางไปนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบฟีเจอร์หลักๆแบบที่อยู่ในหน้านี้เนาะ โอเคก็กลับไปที่ PowerPoint ต่อ นะครับผมโอเคอันนี้ก็คือเป็นแบบเหมือน control เมื่อกี้ใช่ไหมที่อธิบายให้ฟัง นะครับผมทีนี้ อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งในหน้านี้ใช่ไหมมันจะมี ที่แชร์ข้างบนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ copy link หรือจะเป็น embed model คือเอาไปฝังไว้ในเว็บบริษัทเราก็ยังได้ นะหรือจะไปฝังไว้ที่ไหนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น ที่มันเป็น private บางที embed เนี่ยมัน embed ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็น private ใช่ไหมต้องเป็นคนที่มีลิงก์เท่านั้นนะ หรือถ้าเราส่งให้ลูกค้าส่งให้ คนดูอะไรเงี้ยเราก็ copy link ก็ได้นะครับผมนะเขาว่าไป โอเค เดี๋ยววิดีโอนี้มันจะยาวไปไหมเนี่ย นะครับ <laughs> ก็ตอนแรกกลัวว่าอธิบายนิดเดียวเนี่ยอาจจะไม่เห็นว่ามัน powerful นะ แต่ว่าถ้าเกิดอธิบายเยอะไปเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปอีก นะครับผม แต่เดี๋ยวสั้นๆเนาะก็คือว่าเมื่อกี้เราคุยไปแล้วเนาะว่า มันทำงี้ได้ใช่ปะแต่ว่าไม่เห็นมีเรื่อง version control เลยสมมติว่าอันนี้ผมแก้แบบ อันนี้ผมใส่ Windows เข้าไปใช่ป่ะที่ห้องนี้นะครับผม แล้วผมก็ อัพขึ้นไปใช่ป่ะใน branch เดิมคือเป็น main เหมือนเดิมเนี่ย นะผมก็อัพไปทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีการอัปเดตนี่แบบมีการอัปเดตใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปที่นี้ นะ เนี่ย มันมี2เวอร์ชันใช่ป่ะเวอร์ชันที่มี กระจกตรงนี้กับเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะที่ ไม่มีกระจกนี้นะครับผมนะเนี่ยมันก็มีเวอร์ชัน ของมันใช่ป่ะเราดูมีเวอร์ชันนะ แล้วก็เราสามารถดูได้ว่าเอ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มันมีแบบ view change ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วเขาก็อันนี้มันโอเค เนี่ย มันมีการ add ของมา 12 ชิ้นนะครับผมนะ มีการ modify 4 ชิ้นอะไรเงี้ย มีการ remove สมมติดูที่มัน add ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไฮไลท์มา ให้เราดูใช่ไหมว่า อ๋อ นี่ไงมันมีอะไร add ขึ้นมาบ้างนะครับผมนะ ก็คือเป็นสีเขียวๆนะครับ สีเขียวๆ จริงๆมันคือ กระจกนี่แหละที่ add เข้ามาเนี่ยนะ แล้วก็สีเหลืองคือ modify ใช่ไหมเพราะว่าผนัง มันโดนเอากระจกออก มันก็เลยบอกว่า modify แล้วก็ remove อย่างเนี้ยกระจกจริงๆไอ้กระจกเนี่ยผมก็เอาออกไปนะเนี่ย remove ใช่ไหมเนี่ย นะสีมันก็จะไฮไลท์เป็นสีนี้ให้นะครับผมนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ดูตรงนี้ได้นะครับผม อันนี้แหละ ที่มันจะช่วยเราให้เห็นว่าเอ้ยโมเดลมันมี การเปลี่ยนแปลงอะไร ไปบ้างนะครับผมนะ ก็เวลาเราไอ้ดูไอ้เนี้ยจากข้างหน้าเนี่ยนะ ดูนี่จากข้างหน้าเนี่ยนะ แล้วมัน ไออันเนี้ยมันยังอยู่ใน branch main อยู่นะครับผม มันยังอยู่ใน branch main อยู่นะ ก็คือว่า branch เนี่ยมันมีแค่อันเดียวนะ แต่เราสามารถมี เวอร์ชันหลายๆอันได้นะ เมื่อกี้ได้เห็นมี option 1 option 2อันนั้นเป็นต่อยอดไปนะเนี่ย นะครับผม เนี่ยเราจะเห็นนะครับผมนะนี่เลยนี่ ทีนี้เราก็สามารถกดตอนที่มันโชว์ selection เนี่ย กดปุ๊บมี selection ให้ดูด้วยว่า อ๋อ นี่ไงมันมีพวกอะไรบ้างที่เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยใช่ไหมเราสามารถที่จะ isolate มันด้วยเนี่ย isolate มันปุ๊บก็จะเห็นแล้ว อ๋อ ไอ้พวกนี้ใช่ไหมที่ถูก เพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นี้อะไรเงี้ยนะครับผมนะ หรือว่าพวกที่มันถูก modify ล่ะ อะไรเงี้ยนะ ก็ลอง isolate มันมาดูซิอะไรเงี้ยก็ ว่านไปนะครับผมนะ Reset กัน นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของตัว version control เนาะ เราสามารถดูได้ว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเพิ่มนิดนึง อันนี้ผมมาเปิดใน Rhino นะอันนี้ผมมาเปิดใน Rhino เนาะ แล้วก็ผมก็ลง Speckle ใน Rhino เอาไว้นะ แล้วก็ เราสามารถที่จะเลือก receive อย่างเงี้ยผมเลือกโปรเจกต์ถ้าเรามีหลายโปรเจกต์ เราก็สามารถที่จะแบบโหลดลงมาได้ แต่นี่ผมเลือกสำหรับโปรเจกต์นี้เนาะก็ receive แล้วก็ receive ก็ให้มันโหลดลงมาเลยเนี่ยคือสิ่งที่ผมได้ Rhino นะจากตึกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สมมติว่าใน Rhino เนี่ยผมมีการโมเดลอะไรเพิ่มขึ้นมานะ อย่างเนี้ยผมโมเดลไอ้กล่องนี้ขึ้นมา กล่องหนึ่งนะ ผมก็สามารถที่จะบอกให้อัพขึ้นไป แต่ผมเปลี่ยน branch อันนี้ผมเขียนว่า option 1นะ เห็นไหมฝั่งขวามือตรงโมเดลผมเขียนว่า option 1นะครับ แล้วก็อัพไปแค่นี้แหละ อะไรอย่างนี้เราก็จะได้ option 1ขึ้นมาเนาะ แล้วก็พอผมเข้าไปใน option 1ก็จะเห็นว่า อ๋อ มันเป็นโมเดลที่มีไอ้กล่องนี้โผล่ขึ้นมานี่ ใช่ป่ะเราก็จะได้เห็นรูปแบบที่แตกต่างกันไป แต่ว่า ด้วยความที่ผมอัพ โมเดลมาจากใน Rhino เนี่ย ไอ้ข้อมูลของตึกจะหายไปแล้ว จะไม่เหมือนใน Revit นะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อด้อยอันหนึ่งนะครับในการส่งถ่ายข้อมูลนะ แต่ว่าจริงๆ เราสามารถที่จะอัพเฉพาะ selection ได้เนี่ย จริงๆ มันจะบอกว่าอัพเฉพาะโมเดลนี้ก็ได้นะครับผม บางทีอาจจะเป็นแค่ family ขึ้นมาดูกันก็ได้นะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งตึก ก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายนะเรื่องคอมเมนต์นะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอก collaborative ใช่ไหมฝั่งครึ่งจอซ้ายมือเนี่ยผมเปิด Revit ไว้เนาะแล้วก็ครึ่งจอขวามือเนี่ยผมเปิดในเว็บนะ ถ้าเกิดว่ามันมีคน เข้ามาดูใช่ไหมแล้วก็มีการทำคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับผม ใน Revit เนี่ยก็จะเห็นขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยมันมีคนคอมเมนต์เห็นไหมเนี่ยมันจะมีบอกเฮ้ยคนนี้มันคอมเมนต์นะแล้วก็บอกให้ไป reply คือให้ไปตอบเขาสิอะไรอย่างงี้นะครับผม อันนี้ก็ถ้าเรากด reply ปุ๊บมันจะเด้งเข้าเว็บนะแล้วก็จะไปดูว่าอ๋อมันมีใครคอมเมนต์ว่าอะไรหรออะไรเงี้ยนะครับผมนะ ก็ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด ตัวในเว็บนี้ให้ดูนะครับผมนะ ว่าอย่างตัวของเขาเนี่ยจริงๆ อันนี้หน้าเว็บเขาเนาะ ก็มีหลายสิ่งเลยนะครับผมที่ น่าสนใจนะอันนี้แนะนำนะถ้าสนใจให้ไปไล่ๆดูอย่างที่ Product เขาเนี่ยคือ Connect Collaborate แล้วก็ Automate ตะกี้ผมไม่ได้เล่าถึง Automate นะ ผมเล่าแค่ Connect กับ Collaborate ใช่ไหมเพราะว่า Automate เนี่ย ต้องเสียตังค์นะครับผมแล้วก็ต้องเขียนโค้ดเป็นนิดหน่อยด้วยนะ ก็เลยไม่ได้อธิบายนะครับผม use case พวกนี้ก็จะแบบเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะแบบ ใช้ทำอะไรกัน จริงๆอ่ะตัวอย่างเยอะนะ เพราะว่า เครื่องมือเนี้ยคือ ตอนที่มัน develop เนี่ย คนนั้นเขายังอยู่คนที่เขาทำเนี่ยเขายังอยู่ที่อาหรับอยู่นะบริษัทวิศวะใช่ไหม มันก็จะมีตัวอย่างจากบริษัทอาหรับเนาะแล้วก็แบบว่า use case ที่ทำอันนี้ connect กับ Power BI นะครับ connect กับ Power BI ได้ แล้วก็ด้วยความที่เขาอยู่ยุโรปเนี่ย บริษัทหลาย ๆ ที่ในยุโรปเนี่ย ก็เอาไปทำนะ คือเอาไปใช้ เอาไปทดลองไป develop อะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น open source นะ คือเราสามารถที่จะเอาโค้ดเขาเนี่ยไป modify แล้วก็ extend ทำอะไรอะไรต่อมีอะไรได้นะเนี่ย อย่างพวก case study ใช่ไหมจะเห็นว่าเยอะเลยนะครับ ดูว่าบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเขาใช้อะไรกันบ้างนะ บริษัทวิศวะเนี่ยจะใช้กันเยอะหน่อยนะครับผมนะเนี่ย Arup UN Studio ใช่ไหม Aurecon อะไรพวกนี้ก็ว่าไปเยอะนะครับผมเนี่ยแล้วก็ใน YouTube ก็เยอะด้วยนะถ้าเราเข้า YouTube Channel ของเขาใช่ไหมมีวิดีโอเยอะมากนะครับผมมีtalk ต่างๆ มีconference เนี่ย คือเยอะนะครับ use case แบบเยอะแบบดูไม่หมดอะนะเนี่ยใช้ AI driven Connect Grasshopper Pollination อะไรอย่างเงี้ยโหแบบเยอะครับผมบอกเลยว่าเยอะนะดูไม่หมดนะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังมีในส่วนของ documentation นะครับถ้าเกิดใคร advanced หน่อยนะ จะเอาไป modify ไปเขียนโค้ดต่อเนี่ยมันมี developer doc อยู่นะครับผมเนี่ยพวกนี้เป็น documentation เนาะใครสนใจทำ automate นะทำ CI/CD ก็คือ CI/CD คือ อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ไม่ได้มาจากด้านสถาปัตยกรรมนะแต่มาจากการทำแอปทำเขียนโค้ดด้านเทคโนโลยีนะครับผม continuous integration continuous development นะก็คือเป็นการทำงานแบบ seamless อะการทำงานให้มัน flow นะครับผมแบบให้มัน automate process ต่างๆนะ push ข้อมูลไฟล์ขึ้นไปปุ๊บ เกิด automate process ขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็นคอนเซปที่ด้านอุตสาหกรรมก่อสร้างไม่คุ้นแล้วกันนะครับผมนะโอเคก็เพื่อไม่ให้ตัวนี้มันยาวเกินไปนะผมก็จบการเล่าประมาณนี้นะครับ เพียงเท่านี้เนาะถ้าเกิดมีคำถามหรือสนใจอะไรเป็นพิเศษแล้วก็หรือว่าไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับผมนะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมครับ สวัสดีครับ